สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะจุดเด่นหนังสือกับศูนย์หนังสือ ที จี อาร์ อี วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า CU-TEP Reading นะครับ เล่มนี้เนี่ยจะเจาะ part การอ่านเพื่อการสอบ CU-TEP โดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันที่สารบัญกันครับผม part แรกนะครับเราจะทบทวนให้ก่อน เสร็จปุ๊บก็ตะลุยข้อสอบ สิบห้า ชุดได้เลยครับอ่ะแต่ละ part นะครับเราก็จะบอกอธิบายว่า outline การสอบเป็นแบบไหนลักษณะการสอบอย่างไรนะฮะ เสร็จปุ๊บเจอตัวอย่างข้อสอบอันนี้เป็นการอธิบายก่อนนะครับผม แล้วก็เริ่มตะลุยเป็นรีวิวอันนี้ยังยังอยู่ใน part รีวิวนะครับแล้วก็เข้าตัว test นะครับผม test ก็จะเป็น test ของตัว reading ทั้งหมดนะครับไล่เป็น test แต่ละ test ไปนะครับ อันนี้เราก็จะเจอ test นะครับ สิบห้า test นะครับผมที่เราจะเจอกันนี่นี่นะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังนี้ก็คือจะเป็นเฉลยทั้งหมดนะครับผม สิบห้า ชุด เฉลยสรุปความแปลแล้วก็อธิบายนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราไม่เข้าใจตรงจุดตรงไหนนะครับผม เล่มนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด หน้าราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เล่มนี้เป็นยังเป็นราคาเต็มอยู่นะครับ ยังไงกดเข้าไปดูลิงก์ข้างล่างของเราได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ Shopee กับ Lazada เพื่อรับสิทธิส่วนลดพิเศษนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ